ไอเหี้ยไอสัตว์ไอหมัดไอหมอยไอหอยนางรมไอนมจับเต้าไอเด้าหีหมาไอควยเวลา
โอ้โห มึงเอาคุ้มเก
มาลีแม่ง
ิ น
พี่ต้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมึงดูเดี๋ยวเขาทำแลนด์ใหม่ <laughs> เหี้ยดูเดี๋ยว
ไหนบอกวันนี้มีโด10 บาทลั่นลั่นครับเฮีย
ทำไมภาพเป็นงั้นนะพี่
เอาผมบอกเขาไปแล้วเขายังไม่ปรับให้ผมเลย อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วเขาปรับให้แล้วปรับให้แล้วลองดูได้ไหม10 บาทลองดูมันนี่เขาปรับมาแล้ว เขาบอกมาเรียบร้อยมา 3:43
ผมตมแล้วนะพี่
โอเคโอเคน้อง
ครับพี่เชิญครับ
ดู นี่อะทำแลนด์ใหม่
อยู่นี่
ดูแลนด์ใหม่ดิคุณดูแลนด์ใหม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยวาเลนเฮ้ยเฮ้ย
ไหนแล้วไหน
ดูในทวิตอะ
คือ
ไม่รู้อะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ FPS ผมวิ่ง138อะ
ไหนหูหมา
คือเล่นจบก่อนแต่ไปนี่
อ๋อ เท่ปะ
อ๋อนี่เป็นทอมเหรอ
เท่อะ
เท่เออ
อุ๊ย
ตะมีอารมณ์กับตัวละครในเกมอีกแล้วหรอครับ
โอ้โหพี่กิติทัศน์ไม่ใช่ครับพี่โหเฮียก็พูดไปนะเฮีย
ยืนคุยกันถนน
โอ้มันมาอีกแล้วเว้ย
เทโดเนท10 บาท
ครับ
แก๊งเนี่ยแก๊งหลุยอะ
ใช่ใช่ครับมาเล่นกันหลุย โอ้โหเฮียรู้แล้ว
ฮีแมม
นั่นไง
จบแล้วเหรอ
อะไรนะครับ
จบแล้วเหรอ
เหลืออีกวินหนึ่ง
อัน
จ๋า
ส่งเงินส่งเอ็มวันที่เท่าไหร่อ่ะ
28ตก
รอไรลั่นดิ
<laughs> โอ้โหเอ็นดูดีๆเฮียบางทีผมฟังไม่ออกผมเล่นอยู่ เดี๋ยวเจอกันหลังลีนะครับ
หืม
เจอกันหลังลีนะ
โอเคได้
เมื่อไหร่จะปลดแบนกลุ่มอยากลั่นแล้ว
โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวผมไปบอกให้ครับ โอ้ยเฮียคิง
ลั่นเลยไหมเฮีย
ลั่นเลยครับลั่นเลยครับ
หงุดหงิดวะอยากเสียน้ำกับสาวแก่วะ
สาวแก่แม่มึงอะสาวแก่พ่อมึงอะ
ไอ้สัตว์ แต่ไม่ใช่แม่เองนะน้อง
กูโคตรงงเลยว่าเพราะอะไร
อ๋อ
คือเหมือนมันจะคิดว่าแบบพี่ stream แล้วพี่จะพูดอะไรไม่ดีแต่กับเองเนาะ
คุณตาขอสตอรี่จีบสาวให้ชมหน่อยครับ
มองพี่ชั่วเกินน้อง
เป็นกำลังใจให้ครับ
เอาแบบจริงจังอะเอาแบบจริงใจเหรออย่าเอาแบบจริงๆเลยไหมล่ะผมกลัวแบบได้ใจลงไปเล่นไง
เออแม่งมองพี่แย่จัดเลย
สวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ100ครับ
โดเลย
แต่เห็นไหมล่ะ ก็มาแล้วอะ
อะไร
ดูตะหมึกเดี๋ยว
ไม่เจอโค้ชเนี่ยเจอโค้ชน่าจะได้เล่นลี่ทุกวัน
ผมทำตามที่พี่บอกกลัวตอนนี้พ่อผมเปิดเซฟเอาปืนมาแล้วครับ
ผมทำตามพี่บอกแล้วตอนนี้พ่อผมเปิดเซฟโอเคครับโอ้โห
มาว่ะไอสัตว์ได้เวลาปีศาจกูรอเวลานี้มานานแล้ว10 บาท ด่าแม่เจอกู ด่ากำปั้นว่าอ้วนที
กำปั้นอ้วนกำปั้น โอ้บอกก่อนนะไม่เฮียผมขอทานข้าวแป๊บนึงดูพี่ตีก่อนนะเฮียเพิ่งโดนมาเด้อเฮีย
เปิด10 บาทแบบนี้ก็เสร็จกูดิอีเหี้ยอีสัตว์ชาติหมาอีควายพ่อมึงตายอีแหม่ม
โอ้โห น้องเอาพี่เตรียมระบบเกิน
ครับ
ครับ เอามากินข้างหน้าเลยแล้วกันจะไม่นั่งลุกบ่อย นี่ครับ
เฮียถ้าวันนี้ไม่รัน24 ชั่วโมง
ครับ
มีรำนะ
ครับรันครับรัน
อวยพรให้หน่อยครับพี่ชายใหญ่ผมจะรับไปจบละครับพี่ชาย
อะไร นั่นแหละมีผัวไปหนูเจอกัน ไปพรให้นะครับพี่ชายใหญ่ผมจะได้มา
ดูทุกวันครับรักพี่มาลีกับพี่นุกครับ
ดูทุกวันครับรักพี่มาลีกับพี่นุกครับเฮ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ
ช่วยบอกไอ้สอนเพื่อนผมเลิกปั่นสล็อตหน่อยครับพี่ขอแรงแรง
ไอ้สอนมึงเลิกปั่นสล็อตดิไอ้เฮียลูกอีกปั่นหาแม่มึงอะปั่นแล้วมันไม่ได้มึงยังไปปั่นอีกเนาะ
บาทแล้วอย่าโดเรื่อนกันนะครับ
เออจริงนะ
แหม่ม ไอตักกูถามนาละกูสมัครมาชิกไม่ได้ทำไง
กูทำไม่เป็นทำไม่เป็นหรอก
เป็นชาฆาตเหรอหรืออะไร
ทำไม่เป็นหรอกครับผมทำไม่เป็นหรอก
เหี้ย เปรียบเป็นเพชฌฆาต
ดีครับเฮีย
เกิดมายังไม่เคยเห็นจินค้ำเลยครับเอางี้ผมถามคนดูตรงนี้ได้ไหมครับคิดว่าใครใน Diamond Head เก่งที่สุดอันนี้ขอแบบสาระผมอยากรู้ว่าคนดูคิดว่าใคร ขอแบบสัก2-3 ชื่อก็ได้คิดว่าใครเก่งที่สุดขอ3ชื่อ ผมอยากรู้ ได้ไหมครับ
พูดกันแบบตรงๆอ่ะ
พวกอีสานหน้าหีคืออะไรครับ
แบบไม่อ้อมนะ
ไม่เอาคนนี้ดิเอาตอนนี้ดิเอาอะไร
ไอเฮียมาลีไอสัตว์หมาเยสแม่ควยเทโดเรสเฉยเฉย
โอ้น้องก็โดนเน็ตแรงโพ
น้องผมนี่อยู่แล้วโหดอยู่แล้วอย่ามา
ทีหลังเวลาออกไปเที่ยวก็ยอกหน่อยจะไปไหน
เซิร์ฟ3
จะได้พานิโกรพร้อมอาวุธไปต้อนรับ
ไปต้อนรับแม่มึงเองอ่ะอันนั้นไปต้อนรับโคตรแม่มึงเองเถอะ
เงินมีตาสงบเงินหมดตาสตรีมสงสัยใส่บ้าหมดเลยเปิด10 บาทใช่
ไม่มีชื่อจริงเลยนี่หว่า
ใช่ครับพี่
ไม่ก็การที่พี่พูดอย่างเงี้ยคือคนใน stream เขารู้กันอยู่แล้วว่าจะไม่
ไอสัตว์นรกแต่ไม่พี่นะ แม่
จริงๆมึง
เล่นอย่างโง่ไอ้สันนรกแต่ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่กับพ่อมึงอะไอ้นี่ชอบเป็นอะไรกับกูนะ
จี้มันไปเกณฑ์ทหารวันไหนครับ
วันเสาร์นี้ครับเสาร์นี้ มันมีแต่เต็มระบบไอ้เหี้ย
บอกรักแฟนผมหน่อยครับชื่อนัท
อะไรเนี่ยตีเพื่อนทำไม
รักนะครับรักนะครับน้องนัท นัทเมียเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
รักพี่ต้านะครับติดตามตลอดครับรักครับ
แต่คลิปล่าสุดพี่อะไร ติดตามตลอดคลิปล่าสุดพี่อะไรครับตอบได้ไหม ไม่ตอบอ่ะ
ก็มันอยากก็นั่นแหละดีแล้ว
พี่ตาครับพี่ตาครับ ครับหาพ่อมึงหรอ
นี่ไม่ได้ทำนะ
แซ่บไหมครับ
ก็อร่อยอ่ะไม่อร่อยกูจะแดกนะ
กันหน่อยพี่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ถ้ากูรู้กูเกลียดชีวิตจริงเลยนะ
นรกชาติหมาแหม่มอีงอกครับ
เอา
ด่าไอภูมิให้หน่อยครับ
ไม่ด่าครับไอส่งผลลุย
แหม่มจ๊ะแหมมอจ๋าแหม่มเอ๋ยแหม่มควยแหม่มหีหมาแปดมาลีควยบิด
โอ้ยเหี้ย ตอนไหนมันจะหมดรู้ยุคด่าแม่วะเฮียกูแบบงงว่ะ
พี่ตาด่าไอมาร์กหน่อยค่ะมันชอบด่าเมีย
ไอมาร์คลุยดอกทอง ด่าผู้หญิงไม่ได้เท่
บวชให้แม่แหม่มเมื่อไหร่ครับ
ไม่มีวันนั้นหรอกครับ
ลั่นเกิน
จนกว่าจะได้เมียสวยๆนะครับ
เอาหน้าขึ้น stream หน่อยครับเห็นตีนจนเมื่อแล้ว ไอเฮียไอสัตว์ไอหมัดไอหมอยไอหอยนางรมไอนมจับเต้าไอเด้าหีหมาไอควย
โอ้โห
เวลา
มึงเอาคุ้มเกิน
มาลี ชอบบิดควยเย็ดแม่บิดหาพ่อแม่มึงหรอคนดูรอนะ ไอควยหีหมาชาติเปรต
โอ้โห
แม่มจ๊ะแหมมอจ๋าแม่มเอ๋ยแม่มควยแม่มหีหมาแปดมาลีควยบิด
โอ้
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
FC ตลอดการครับแหม่มชาวไซย่า
อะไรอ่ะแหม่มชาวไซย่าอะไรแหม่มซาไซย่าพ่อมึงอะ
ไอดาบ2ตัวบาทเมื่อไหร่จะเลิกเกลียเลิกเด่น
ไอ้ดาบ2ตัวบาทเมื่อไหร่จะเลิกเลียเลิกเล่นเลิกเลียเลิกเด่นอุ้ยไม่เกี่ยวนะไม่หานนะไปด่าเสียคิงด้วย
ผมชื่อโด่งมันชอบโดนเพื่อนล้อให้กำลังใจมันหน่อยเฮีย
บอกเพื่อนผมชื่อโด่งมันชอบโดนเพื่อนล้อให้กำลังใจ
ลั่นเลย
โด่งลุยกะลีดอกทอง
เอาคุ้ม
แต่ต่อยไปไหนมาให้เขามาต่อยคือแล้วก็ร้องนี่
ขอเขาตรงๆเลยเนาะช่วงนี้หิว
เปิดโด10 บาทไม่ค่อยอยู่หน้าโต๊ะเลยนะไอสัตนี่
อ้าว อยู่
พี่เล่นเกมอะไรอ่ะ
เลิกตดทีครับ
Roblox หรือเปล่า
วันนี้วันเกิดผมแต่ผมโดโค่10 บาทพี่อวยพรให้ผมได้ไหมครับ
ไปตายซะ แล้ว เออว่ะ
ดุยครับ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 
เขาเกมละ บอสหลุยตามแล้วเนี่ย
มึงว่าลูกพี่มึงปากตอแลเป่าสสัญญาไม่เคยทำได้
สัญญาไม่เคยแต่ไม่ได้สายยันนะ
มีแต่คนอยากได้สาวเกย์แต่กูอยากได้หน่มนา วันนี้วันเกิดกูให้อีแฮมอวยพรให้กูหน่อย
ขอให้แม่มึงตายเร็วๆ Happy Birthday
เย็ดอีแมม
ขอให้แม่มึงตายเร็วๆมันเกิดมึงอะ รีบไปตายเลยเขาหาตายหงไปซะปะ
ลั่นเลยนะครับ
ลั่นเลยเดี๋ยว
เอาไป5 พอนะครับเฮียจากจอนบ้านหนองชิมาดา
บ้านพ่อมึงอะหนองชิมาดามันไม่มีหรอก
อีมม
อันนี้ชอบเล่นแม่นะพอเดี๋ยวกูเล่นกับแม่มึงคืนไม่ได้เล่นธรรมดานะเล่นชู้ทางใจอ่ะ
ผมอยู่มทสอยากเจอพี่
เดี๋ยววันไหนพี่ไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยไปเจอกันน้อง โอ้กูตายอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ย โอ้
เทสเทสจากปาลาวัน
โอ้ คุย
พี่ตาครับ
ครับ
ผม FC พี่นะครับอีแก่แหม่มช้างเย็ด
แม่มึงอะช้างเย็ดอีกลุยดอกทองไอ้เหี้ยอีแม่ขายเซ็กเสื่อมกะหรี่ดอกทอง
FC ครับโดเนตครั้งแรก
เนี่ยโดเนทอย่างเงี้ย10 บาทอย่างเงี้ยเออยังจะดีกว่าอีกไอ้เหี้ยชอบเล่นพ่อเล่นแม่พอกูเล่นกลับคืนแล้วกูเล่นชู้ทางใจด้วย
เธอไม่ใช่มาลีแต่ทำไมถึงสวยมาก
ก็เธอน่ารักเกินไปไง โอ้ยเหี้ยขับรถไม่ยังตายคุย ตายขา
เปิดเบอร์ไอจิรกฤตดิโดดี้โดดี้ไม่เป็นพ่อมันตายหรอ
เออจริงนะจริงนะ
ไอเหี้ย
เออจริงครับพี่ก้องพบจริงนะครับพี่จริงครับพี่เลิฟ
พอเขาเปิด30อยากได้10พอเปิด10อย่างได้30มึงจะเอายังไงกันวะปวดหัว
จริงนะครับจริงนะครับ จริงนะ
รักพี่ตานะครับ FC จากประเทศลาว
เฮ้ยขอบคุณมากครับน้องเดี๋ยววันไหนพี่ไปเที่ยวเราพี่ฝากดูแลด้วยเด้อ ดูแลเฉยนะน้อง
ฝากด่าเมียผมหน่อยมันชอบด่าผมอ่ะชื่อเนส
อีเนสอีกะลี่มึงไปด่าผัวมึงทำไมมึงรู้ไหมการด่าผัวมึงบาปนะผัวหาเลี้ยงมึงนะอีดอก
มึงจะด่าพี่ตั๊กทำไมวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมรักพี่นะครับกูพระเอกมึงจะทำไมอ่ะ
เออโอ้ขอบคุณครับราชนนท์ผมครับขอบคุณครับ
พวกมึงนี่มันคน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยังไม่ได้เริ่มครับหมอผมขับรถชนเสาไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราฟังก่อนคือมันมีครูดาวก็จริงแต่ว่าเราเป็นแก๊งที่มี story เราเข้าใจไหม
โอเคครับไปเลยครับ
ต่อยปากคนไม่ผิดหรอกครับแต่กูจะสวนมึงด้วยปืนกูอ่ะ
เหมือนกูกลัว วัดกันไหมล่ะคนละนัดเอาไหมล่ะใครคมกว่ากันมึงเอากูไหมล่ะชีวิตจริงอะเอาไหม
คนดูนะครับ
ทำเป็นบอกมีปืนยิงยังไม่เป็นเลยมั้งน่ะยิงปุ๊บปืนยังเป๋อยู่เลยมั้งน่ะยิงปุ๊บปืนยังตก เผื่อตกไปยิงกระบาลโคตรพ่อมึงด้วย ลั่นเนี่ยยิงอะปุ๊บอย่างเงี้ย
กูไม่อยากด่ามึงนะกูกลัวมึงร้องให้หน้าสตรีม
มาว่ะกูไม่ร้องหรอก เจอปืนยังไม่มั่นเลย
เมียผมรักพี่มากเลยผมก็ไม่รู้พี่มีดีไรจู่ก็เล็กเซ็กก็เสื่อมปากมึงก็หมาไปตั้ง
เมียผมรักพี่มากเลย
ต้นกล้านะครับอยู่หรอ
ก็กูก็รักเมียเหมือนกัน
ถ้าวันนี้
ชู้ทางใจเนาะรักหลับ
ไลฟ์ผมอยากเห็นเกียร์กระปุกได้ไหมครับ
เกียร์กระปุกพ่อมึงไม่มีหรอก ทุเรศเกินละเกียร์กระปุก
คนดูนะครับหมูป่าโคราชคลั่งผมกับไอ้แก่
ครับผมครับ
อยากทำคลิป